ไปดูอดีตนักเตะอย่าง เด เคอา บ้างดีกว่าอ่า
โอ้โหนี่นี่
อย่างเงี้ย
นาทีสุดท้ายก็ยังไม่มีทีมก็เลยต้องปล่อย
อ่า
คลิปมาขายของซะหน่อย
อ่า
อืม
ไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
มันติดที่อะไร
ทีมเหรอพี่
ไม่อืมที่ไม่มีคนเอามา
เท่าที่ผมทราบมาอันนี้เป็นข่าวลือนะ
อ่า
ภรรยาไม่อยากไปซาอุ อยากอยู่ในยุโรป
อ่า
happy กับการกลับสเปน
อ่า
หรืออยู่อังกฤษ
อ่า
เพราะบ้านตอนนี้มีที่อังกฤษแล้วก็เลยยังไม่อยากย้ายออกจากยุโรปก็ยากเลย
อ่าก็คือก็คือยังอยู่ในลีกยุโรปนี่แหละเพียงแต่ว่ายุโรปทีมไหน
ใช่
ที่จะรับค่าเหนื่อยขนาดนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องฮะ
เพราะเขาไม่ลดใช่ไหม
ผมว่าค่าเหนื่อยเขาคงไม่ลดไปกว่าแสนห้านะ
หรือไง มัน โอ้โห
ถูกป่ะ
อ่าใช่
และด้วยวัยสามสิบสองปี
อ่า
มีแผลเป็นนิดๆอ้าวจริงๆนะเราพูดกันตรงๆรักอะรักอะ
อ่า คือ ใช่คือคือเซฟดีแต่เท้าไม่ได้
อ่า คือดูเป็นโกล้าสมัยเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
อ่าถูกป่ะถ้าถ้าเปรียบไปก็เหมือนอารมณ์
เป็นเป็นโกแบบดั้งเดิม
ผมจะพูดคำนี้ผมจะโดนแรงไหมเอาอย่างนี้อ่ะผมออกตัวว่าผมรักนะแต่ถ้าเรามองความจริง
อ่า
เด อา อารมณ์ประมาณ เอ่อ สี่จี ได้ไหมตอนนี้เขามี ห้าจี แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จะพูด สามจีผมว่าผมโดนผมพูด สี่จี ดีกว่า
ไม่น่าจะถึงสิคือเขาก็พัฒนาขึ้นมาเยอะแล้วไง
<laughs> ไม่น่าจะถึงด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงไม่น่าจะลงไปถึง
อะไร
สามจี
โอเคโอ้ยเกือบไปตกใจขอบคุณมาก
คือสี่จีเนี่ยมันมันเขาเรียกว่านิยามนิยาม สี่จี กับ ห้าจี เนี่ยมันมันตรงตัวแล้วแหละ
อ่าโอเคโอเค
อ่ามันตรงตัวแล้วก็คือ
ขอบคุณครับ
พยายามช่วยอยู่ตอนนี้
คือเอาง่ายๆเอาจริงจากใจลึกๆอ่ะผมว่าถ้าเขาไปอยู่ระดับแบบพวกแอตเลติโกมาดริด
อ่า
หรือเอ่อ
แต่ผมว่า
โรม่าอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ได้อยู่แล้ว
อีกอีกหนึ่งเงื่อนไขนะอันนี้คิดเองนะความคิดเห็นส่วนตัวก็คืออาจจะต้องขอการันตีด้วยว่าได้ลง
อืม
มันก็เลยยากหน่อย เพราะแต่ละทีมที่ที่มีปัญญาเขาเรียกว่าอะไรสามารถที่จะจ่ายค่าเหนื่อยระดับนี้ได้อะ
ขนาดนี้อ่าถูกต้องถูกต้องฮะ
มันก็ต้องเป็นทีมมันเป็นทีมใหญ่พอเป็นทีมใหญ่มันก็มีเจ้าที่อยู่แล้ว
นั่นแหละครับ ถูก
การที่จะเอา เด เคอา ไปนั่งสำรองจ่ายสัปดาห์ละแสนห้าแสนห้ามันก็ไม่ใช่เรื่องไง
อืม ถูกต้องครับ
แล้วก็จะไปการันตีว่าเดี๋ยวดึงมาแล้วได้ลงเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ใช่เรื่องอีกนึกออกไหม
ถูกต้องครับ